สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ลูกเกด เมทินี เปิดใจหลังร่วมไลฟ์กับเจนนี่ เผยครั้งเดียวพอ ล่าสุดลูกเกด เมทินี เมนเทอร์ชื่อดังได้ออกมาเปิดใจหลังเข้าร่วมไลฟ์ในเทศกาลเจนนี่ เป็นยังไงบ้างไปร่วมไลฟ์ขายของกับเจนนี่ ลูกเกด งงมากค่ะ มันเป็นโลกใหม่มากนะ ก็แอบตกใจก็ถือว่าแปลกดี ถามว่ากดดันไหมกับยอดออเดอร์ ลูกเกด ก็กดดันนะ ถ้าบริษัทที่เขาจ้างเราไปก็อยากให้เขาได้ยอดเยอะ ก็เรียกว่าแปลกดีสนุกดี แต่คิดว่าคงไม่อยากจะไปอีกแล้ว คงจะไปแค่ครั้งเดียว กลัวเรื่องยกเลิกออเดอร์ไหม ลูกเกด อ๋อๆ อันนี้มันไม่ใช่สินค้าของตัวเอง อาจจะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้น ติดใจไหมกับการไปไลฟ์ขายของแบบนี้ ลูกเกด คงไม่ค่ะ ไม่ใช่แนวทางเรา มันก็คงเหนื่อยๆ แหละ เพราะมันต้องพูดขายทั้งวันไง อะไรที่ทำให้คิดว่ามันไม่ใช่ทางของเรา ลูกเกด คือมันเป็นเหมือนเป็นเซลล์ต้องมานั่งขาย เราไม่ใช่เป็นแนวทางนั้น มันก็มีความกดดันบ้าง เพราะว่าเวลาขายของจะต้องมียอด standard ที่ต้องทำ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ